เนี่ย วันนี้เป็นเช้าที่สดใสยิ่งนักเนี่ยต่อยต้นไม้ดีไหมเนาะตัดเลยไม่ตัดติดต่อยต่างหากแล้วเออ เออ โย่หินงั้นเหรอนี่ต่อยเกือ เจ็บเหมือนกันเนี่ยต่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักแป๊บ เย้ยจอโอ้ยเอ้ยจอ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 เย้ยเออเออเจอโอ้ยเจ็บโอ้ยจอ จอ เออเออโอ้ย มันหนักหมดเลยจอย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 อมันใส่มันใส่มันใส่ต่อยต่อยเลยต่อยต่อยเลยไม่ต้องต่อยต่อยเออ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  เออเออ โอ้โห น่าสงสารจังนะแล้วก็มี pickaxe นี่นะก็ขุดไปเลยสิ <laughs> เออกลับบ้านเนาะ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับใครดูแล้วก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเครดิตจะทิ้งไว้ใต้ล่างเลยครับต้นฉบับของวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ